สวัสดีครับ ตอนนี้เขากำลังเดินไปไหนนะครับ คุณหอยทากกำลังเดินไปไหนนะครับ นี่ไม่ใช่อภินิหารนะครับ เขากำลังจะเดินไปกินผักสลัดของผมนะครับ เขาไม่ใช่บุคคลธรรมดานะครับ เขาเป็นบุคคลอันตรายนะครับ ตอนนี้เขากำลังเล็งใบแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่บุคคลที่ดีนะครับ เขากำลังกินแล้วนะครับ ดูนะครับ กลางคืนหมดเป็นหลายต้นแล้วนะครับ นี่แหละครับ บุคคลอันตรายนะครับ ใครพบตำรวจช่วยแจ้งจับด้วยนะครับ ครับ สุดท้ายฝากกดมะกรูดมะนาว ฟักแฟงแตงโมชัยโยหิ้วด้วยนะครับ ผมจัดการก่อนนะครับ กำลังกินนะครับ โอ้โห